การถ่ายทำรายการหรือฉากดังกล่าว ปฏิบัติตามมาตรการ Universal Prevention และมีมาตรการป้องกันความเสี่ยงสำหรับกลุ่ม 608 อย่างเคร่งครัด ถอดหน้ากากเฉพาะอยู่หน้าฉากเท่านั้น
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้ารักเธอ
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
บรรยากาศริมทะเลนะคะ ยามเย็นแบบนี้นะคะ สวยไม่เบาเลยนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวเมืองไทยเนี่ยเรียกได้ว่าหลายพื้นที่เนี่ยสวยมากๆอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ที่นี่ก็หลงไหล น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เราเดินทางมาถึงที่นี่ค่ะ มีทั้งความสวยแล้วก็ความสงบนะคะ แล้วที่นี่ค่ะยังมีอะไรให้น่าค้นหาอีกมากมายเลยนะคะ โดยเฉพาะของกลุ่มประมงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาที่นี่เพื่อพิสูจน์กันค่ะว่ามีอะไรดีกันค่ะ เวลาที่เราได้เดินทางไปในสถานที่ใหม่ๆ มักจะมีเรื่องราวให้เราได้ค้นคว้าและหาคำตอบอยู่เสมอ เราจะรู้สึกดีทุกครั้งที่ได้สัมผัส วันนี้ก็เช่นกัน พาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับมนต์เสน่ห์ของอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช นอกจากที่นี่ตำบลทุ่งใสจะทำการเกษตรและประมงพื้นบ้านแล้ว สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมาก นั่นคือการทำการท่องเที่ยวควบคู่ไปด้วย เพราะอำเภอศรีชนมีสภาพพื้นที่สวยงาม ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะถนนริมชายหาดที่ทอดยาว ถนนเขาพลายดำ เชื่อมต่อไปยังอำเภอขนอม นักท่องเที่ยวยกให้เป็นจุดเช็คอินสำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ห้ามพลาดทำให้กลายเป็นที่รู้จักของผู้คนมากยิ่งขึ้น ชุมชนที่นี่นะคะมีทั้งการทำสวนแล้วก็อาชีพประมงค่ะ ประมงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมงพื้นบ้านนะคะ ก็จะมีการทำแล้วก็ไว้กินในครัวเรือนรวมถึงส่งขายได้บ้างค่ะ แต่ว่าที่นี่นะคะก็จะเด่นในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย ก็คือเรือประมงเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าปรับเรือให้เป็นเรือที่รับนักท่องเที่ยวก็คือพานักท่องเที่ยวค่ะ จากจุดนี้นะคะ ไปตกหมึกชมบรรยากาศด้วยแล้วก็ตกหมึกด้วยน่าสนใจมากๆค่ะ วันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญนั่นก็คือพี่อาร์มนั่นเองอยู่บนเรือนะคะพี่อาร์ม
ครับผม <laughs> สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ เชิญพี่อาร์มลงมาจากเรือก่อนเนาะ
ครับ ครับผม
นี่พี่อาร์มแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักก่อนค่ะ
สวัสดีครับผม กับผมชื่อนายพีรชาติพุทธรักษ์นะครับผม เป็น กลุ่มประมงบ้านบางปอใหม่ที่นี่ครับผม ของตำบลทุ่งใสอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผม
วันนี้นะคะก็เดี๋ยวเรามาถึงที่นี่แล้วเนาะเดี๋ยวพี่อาร์มจะพาไปไหนอะไรยังไงบ้างคะวันนี้
เมื่อกี้เตรียมความพร้อมเรืออยู่นะครับผมและก็อุปกรณ์เพื่อจะนำทุกท่าน
<laughs>
ไปตกหมึกและก็ชมธรรมชาติทางทะเลกันครับผมของแหล่งท่องเที่ยวเขาพลายดำครับผม
ค่ะสอบถามนิดนึงค่ะว่าอย่างกลุ่มของพี่อาร์มเองเนี้ยตั้งมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วมีสมาชิกเยอะไหมคะแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนที่นี่ประกอบอาชีพประมงเลยไหมคะ
ใช่ครับผม ที่นี่กลุ่มที่นี่ตั้งเมื่อปีประมาณปี63นะครับผมจะตั้งกลุ่มเป็นกลุ่มชื่อกลุ่มประมงบ้าน กลุ่มประมงพื้นบ้านบ้านบางปอใหม่ครับผมมีสมาชิกประมาณ27ลำครับผมเรือที่นี่นะครับผม อาชีพโดยหลักก็เป็นชาวประมงออกหาปลาหาปูหากุ้ง ครับผมแล้วก็ ช่วงที่ เรือออกไม่ได้ กุ้งหอยปูปลาหายาก
อืม
ก็พลิกหันมาประกอบอาชีพนำนักท่องเที่ยว
อืม
นำเที่ยวมีกิจกรรมตกหมึก
โอ้
แล้วก็ ชมธรรมชาติทางทะเล สวยงามครับผมเดี๋ยวได้ชมกันครับผมครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีค่ะเดี๋ยวพี่อาร์มนะคะก็จะพาทีมงานไปตกหมึกด้วย
ครับ ใช่ ครับผม ใช่ครับผม
อย่างถามก่อนเลยว่าอย่างนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่อะค่ะเขาส่วนใหญ่จะรู้จักอะไรยังแบบว่า สนใจในเรื่องแบบนี้อยู่แล้วหรือว่ายังไงบ้างคะ
ส่วนมากก็ผมมีเพจอยู่
อ๋อ
ผมมีเพจครับผมเพจชื่อตกหมึกตกปลาพาเที่ยวเขาไปดำครับผม ก็มีกิจกรรม ตกหมึกที่นี่แล้วก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวกรุงเทพจากภูเก็ตจากสงขลากระบี่
ค่ะ
เห็นเพจผู้ที่ชื่นชอบหรือนิยมตกหมึก
ค่ะ
ก็มาตกหมึกกันที่นี่มาร่วมสนุกกันที่นี่ครับผม
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าบนเรือมีอะไรบ้างพี่อาร์มคะ
ครับผม ครับผม
อย่าง การออกเรือแต่ละครั้งอย่างเงี้ยมันต้องมีอะไรยังไงบ้างคะจะต้องมีอุปกรณ์อะไรที่ขาดไม่ได้หรือว่าจะต้องมียังไงบ้าง
สิ่งที่ต้องมีคือมีพี่แล้วก็มีไตเรือและอุปกรณ์ตกหมึก
ค่ะ
แล้วก็มีไฟ ไว้เพื่อ
มีไฟด้วย
ล่อหมึกครับผมและที่สำคัญก็คือเสื้อชูชีพ
ชูชีพเลยค่ะสำคัญคือ
ใช่ครับ
ทุกเรือที่เป็นเรือประมงที่รับท่องเที่ยวรับนักท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องมี
ใช่ครับผมมีเสื้อชูชีพครับผมแล้วก็มีครบทุกท่านที่ลงบนเรือครับผม
ชูชีพด้วย ค่ะ
อุปกรณ์ก็ครบทุกท่านครับผม
อ๋อ พี่อามคะเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยมันเริ่มที่จะคึกคัก กลับมาแล้วไหมคะหลังจากที่เกิดสถานการณ์โควิด -19 ด้วยอย่างเงี้ย
เริ่มดีขึ้นนะครับผมนักท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับผม
อืม
นักท่องเที่ยวกล้ามาเที่ยวแล้วก็ มาใช้บริการ
อืม
มาสัมผัส ทะเลสีชนบ้านเราที่นี่ครับผม
ค่ะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกที่หนึ่งที่สวยงามนะครับผม
อืมโอเค
ตอนนี้เราพร้อมนะครับผมอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมใช่ครับผม
ค่ะ ขึ้นเลยเนาะ ไป เดี๋ยวขึ้นบนเรือเลยเนาะเดี๋ยววันนี้มีทีมงานของ
ครับ
NBT นครขึ้นเรือด้วย
ได้ครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม
โอเค พร้อม เราจะขึ้นยังไงดีต้องถอดรองเท้าก่อนนะ
ขึ้นได้เลยครับผม ครับ
แล้วคือรองเท้าก็คือนี่แล้ว รองเท้าก็คือเปียกแล้ว เดี๋ยวต้องวางก่อนนะคะ เฮ้ๆ ริมริม พี่อางวางตรงนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับผม
ได้เนาะ ขึ้นเรือแล้ว
เย้
<laughs> นั่งตรงไหนได้บ้างตรงนี้ได้เลยนะ
ได้ครับผมนั่งบนลังนี้ได้เลยครับสบายครับผม
นั่งบนลังนี้ได้แล้วก็เดี๋ยวชูชีพเอาใส่ชูชีพไปก่อน
ครับผม ครับผม
ชูชีพ โอ เค
แดงมาใส่นะ
อ่ะ
พูดคุยพอหอมปากหอมคอเราก็ได้เวลาลงเรือช่วงนี้ประมาณ5 โมงกว่าๆพระอาทิตย์กำลังลาพ้นขอบฟ้าวันนี้พี่อาร์มพากันไปตกหมึกแต่จะมุ่งหน้าตกหมึกอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะพี่อาร์มและพี่วอนไต่เรือได้พาเราชมบรรยากาศริมทะเลไปด้วย
ถึงแล้วนะคะจุดที่พี่วอนแล้วก็พี่อาร์มพาเรามาตกหมึกค่ะบรรยากาศตอนนี้นะคะประมาณ
ครับผม
6:30 ก็สวยมากค่ะพี่อาร์มมีพระอาทิตย์ตกด้วยด้านนี้ก็จะเป็นภูเขา
ครับผม ใช่ครับผม ภูเขาครับผม
เราอยู่ที่ อ่าวไทยเนาะ
ใช่ครับผมฝั่งอ่าวไทยครับผม
จุดนี้ก็คือพี่อาร์มจะพานักท่องเที่ยวมาบ่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมจุดนี้เป็นจุด หมึกเข้าตรงนี้ครับผมหมายเขาเรียกว่าเป็นชาวประมงบอกว่าหมายตกหมึกครับผม ครับผม
คือว่าตรงนี้มันจะมีหมึกชุกชุมหรือว่ายังไงคะถึงว่าพามาตรงนี้
ใช่ครับผมครับมีหมึกครับผมเป็นหมายตกหมึกของที่นี่ครับผมครับผม
อ๋อ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะรู้สึกแบบโคลงเคลงโคลงเคลงนิดนึงเพราะว่าเรือมันก็จะไม่ค่อยนิ่งใช่ไหมคะมันจะเอ็นซ้ายเอ็นขวาแบบนี้
ใช่ครับผมไปตามคลื่นครับผมแต่ถือว่าตอนนี้คลื่นก็เงียบสงบนะครับผม
เราก็ต้องแบบ ดูแลตัวเองด้วย ค่ะ
ของชาวประมงครับผมครับ
ค่ะอุปกรณ์เลยพอมาที่นี่ต้องตกหมึกใช่ไหมคะมีอะไรบ้างคะพี่อาม
ครับ ใช่ครับผม อุปกรณ์ก็มีคันตกหมึกนะครับผมแล้วก็มีตัวโยไว้สำหรับ
นี่
ให้หมึกมาดูดหรือว่าหมึกมาจับแล้วก็เราก็ใช้ รอกตกปลาหมุนขึ้นมาครับผมครับผม
อ๋อค่ะ
ครับผม
ก็คือมีอุปกรณ์เท่านี้ก็สามารถตกหมึกได้แล้ว
ตกหมึกได้แล้วใช่ครับผมครับผม
มีเหยื่อไหมคะ
ไม่มีเหยื่อครับผมใช่ตัวนี้ครับผมเป็นตัวล่อครับผมให้หมึกและหมึกก็มาจับที่นี่เราก็หมุนขึ้นมาครับผมเดี๋ยวผมจะสาธิตการตกให้ดูนะครับผม
ไม่ต้องใช้เหยื่อเลยโอ้โห ค่ะ ได้ค่ะ
ครับผม
ลุยเลยค่ะพี่อาร์ม
ครับผม
นี่ก็เพิ่งรู้นะคะว่าการตกหมึกไม่ต้องใช้เหยื่อใดๆพี่อาร์มบอกทริคง่ายๆว่าจับคันเบ็ดไว้ยกขึ้นยกลงเล็กน้อยถ้ารู้สึกขยับหรือว่าหนักๆให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าหมึกติดแล้วเดี๋ยวเรามาลองกันค่ะว่าวันนี้จะทำได้ไหม
ติดแล้วเย้ ได้แล้วค่ะ พ่นหมึกด้วยอ๋อได้แล้วแล้วพอได้อย่างนี้แล้วแบบ
ใช่ครับผม
เรายังไงต่อคะ
ตรงนี้เราก็มีห้องเก็บหมึกครับผม
อันนี้เราก็ต้องเอาออกมา อ๋อห้องเก็บหมึก
แล้วก็เก็บหมึกไว้ขังไว้ครับผม หมึกจะได้ไม่ตายครับผม
ยังไม่ได้เลยค่ะคุณผู้ชมสักตัวหนึ่ง
ลองเปลี่ยนฝั่งมาฝั่งที่ไฟ
ยังไงบ้างคะ ลองเปลี่ยนฝั่ง พี่ฮักคะบอกเทคนิคเพิ่มเติมการตกหมึกให้ได้ก่อนยังไม่ได้เลยค่ะคุณผู้ชมสักตัวหนึ่ง
ครับผม ลองเปลี่
ยังไงบ้างคะ
ยนฝั่งมาฝั่งที่ไฟสว่างเพิ่มขึ้นมาอีกนิดก็ได้ครับผมครับผมฝั่งนี้จะเป็นสีเขียวฝั่งโน้นจะเน้นสีขาวปกติหมึกจะชอบทั้งสีขาวและสีเขียวครับผมเป็นบางน้ำเป็นสภาพอากาศน้ำเป็นบางน้ำครับผม
ลองเปลี่ยนฝั่ง อ๋อ คืออย่าง ค่ะ คืออย่างเวลามืดแล้วแบบเนี้ยที่ส่องสีเขียวนี่ก็เพื่อเรียกหมึกไหมอะคะ
ใช่ครับผมเพื่อเรียกหมึกเพื่อล่อหมึกให้เข้ามาบริเวณใกล้เรือของเราครับผมแล้วก็
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวเราจะย้ายฝั่งเนาะ
ใช่ครับผมแล้วก็หมึกเขาอยู่ใต้ตรงนี้ครับผมแล้วเขาจะมาจับเหยื่อครับผมครับ
คือ feel ที่มัน สนุกแล้วก็ลุ้นเนี่ยคือการตกหมึกแล้วแบบเอ๊ะ จะได้หรือยังนะความรู้สึกแบบหมึกมันจะกินเหยื่อของเราหรือยังนะอะไรเนี่ยมันสนุกมาก
อ๋อครับผมใช่ครับผมครับ
ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวเนี่ยเขา บอกถึงแบบความรู้สึกแบบไหนอะคะพี่อาร์มที่เขาชอบมาตกหมึกอย่างเงี้ย
บางกลุ่มบางทริปบางคณะก็ไม่เคยตกหมึกเลยนะครับผม
ค่ะ
แต่ก็พอได้มาตกหมึกแล้วก็ตกได้เองตกได้ด้วยตัวเอง ก็ดีใจและก็ประทับใจครับผมครับผมครับผม
<laughs> ใช่ นี่อยากได้อยู่นะคะเนี่ยลุ้น
ครับ ครับผมครับครับผม
สอบถามก็คืออย่างการแบบเรือประมงแล้วมาปรับเป็นเรือท่องเที่ยวแบบนี้ค่ะมันค่อนข้างที่จะทำยากไหมคะหรือว่า ก็คือชาวประมงเนี่ยก็คือสามารถทำได้เลย
ชาวประมงทำได้เลยคือ ใจต้องรักก่อนนะครับผม
ค่ะ
ใจต้องรัก ด้านบริการ แล้วก็ต้อง ชอบตกหมึกครับผมถึงจะได้แนะนำหรือบอก กลุ่มทัวร์ต่างๆหรือทุกท่านที่มาตกหมึกเขาจะได้สนุกแล้วได้เพลิดเพลินกับกิจกรรมอย่างนี้ครับผมครับ
อืม
ขั้นตอนการตกหมึกจะว่ายากก็ไม่ยากแต่จะว่าง่ายก็ไม่เลยนะคะเอาเป็นว่าเป็นกิจกรรมที่เพลิดเพลินสนุกสนานเลยทีเดียว นอกจากตกหมึกแล้วไต่เรือยังมีวิธีการตักช้อนหมึกด้วยโดยการปิดไฟแล้วล่อหมึกด้วยไฟล่อค่ะหมึกก็จะเวียนว่ายเข้ามาใกล้ๆนั่นเอง
ตายเลยนะ ตายตัว มาเรียกตรงไหน ชอบตัวเน้นเน้นชอบตัวเน้น ชอบตัวเดียว
สำหรับขั้นตอนที่รอคอยนั่นก็คือการทำหมึกที่เราตกได้มาทำเป็นซาซิมิหั่นบางๆเป็นชิ้นๆรับประทานกันสดๆค่ะและอีกอย่างที่กำลังนิยมคือหมึกช็อตรับประทานหมึกทั้งตัวที่แช่ในน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดจะบอกว่าอุปกรณ์ทั้งหมดรวมถึงวาซาบิน้ำจิ้มซีฟู้ดทางพี่อาร์มหรือว่าพี่ๆท่านอื่นที่จะพาลงเรือจะเตรียมไว้ให้ทั้งหมดเลยละค่ะ ทั้งหมดนี่แหละค่ะบรรยากาศของความสุขที่นักท่องเที่ยวจะได้เจอกับการเที่ยวชมบรรยากาศเขาพลายดำและตกหมึกจากเวลาที่กำหนด 5 โมงถึง 5 ทุ่มสามารถยืดหยุ่นได้ตามความเหมาะสมซึ่งการเดินทางมาเที่ยวต้องติดต่อสอบถามก่อนนะคะเพราะถ้าช่วงฝนตกคลื่นลมแรงเข้าสู่หน้ามรสุมก็ไม่สามารถออกเรือเที่ยวได้ สิ่งหนึ่งที่บอกกับคุณผู้ชมตั้งแต่ต้นรายการเลยการที่ชาวบ้านหลายๆคนปรับตัวดึงข้อดีและศักยภาพที่มีของพื้นที่แล้วรวมกลุ่มกันมาพัฒนาสู่การท่องเที่ยวได้โดยที่ไม่กระทบกับวิถีดั้งเดิมสร้างความเข้มแข็งเติบโตและมีรายได้เกิดขึ้นน่ายกย่องและสนับสนุนมากๆเลยนะคะวันนี้โกะและทีมงานรู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาทำกิจกรรมตกหมึกซึ่งแปลกใหม่และน่าตื่นเต้นมากๆนอกจากนี้ยังได้เรียนรู้ความเป็นอยู่ของชาวบ้านตำบลทุ่งใสได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ฟังการใช้ชีวิตของแต่ละคนได้เล่าเรื่องราวโกคิดว่ามันเป็นเสน่ห์ที่ลงตัวมากๆสำหรับการเดินทางครั้งนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เราก็สนุกสนานกันพอสมควรเลยทีเดียวค่ะก็พี่อาร์มพาไปที่ทะเล ริมฝั่งอ่าวไทยนะคะวันนี้ก็ตกหมึกกัน
ครับ
อย่างเหนือสิ่งอื่นใดเลยนะคะเรื่องของความสนุกสนานแล้วเนี่ยเป็นเรื่องของการสร้างรายได้ในพื้นที่ด้วย
ครับผม
ชุมชนที่นี่ก็มีความเข้มแข็งนะคะแล้วยิ่งอำเภอศรีชนนครศรีธรรมราชบ้านเราเนี่ยก็มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายเลยวัดวาอารามต่างๆนะคะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ใหม่แล้วก็น่าสนใจนะพูดถึง
ใช่ครับ ครับผมครับ
ค่ะยังไงบ้างคะพี่อาร์ม
อยากให้พูดถึง ความรู้สึกของพี่อาร์มนิดนึงแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยสนใจอยากติดต่อพี่อาร์มนี่ติดต่อช่องทางไหนบ้างคะ
ติดต่อช่องทางเพจได้นะครับผมเพจตกหมึกตกปลาพาเที่ยวเขาผาดำ พวกเรากลุ่มชุมชนประมงพื้นบ้าน บ้านบางปอ ยินดีต้อนรับทุกท่าน มาชมบรรยากาศทางทะเล ของอำเภอศรีชน จังหวัดนครศรีธรรมราชของเรานะครับ
ค่ะโอ้เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะก็มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ด้วยกัน
ได้ครับผม
นะคะแล้วทิศทางของเรื่องของการผลักดันการท่องเที่ยวแบบนี้พี่อาร์มอยากได้ในส่วนไหนยังไงบ้างคะอยากให้ภาครัฐเนี่ยช่วยมา กำหนดทิศทางหรือวางแผนนโยบายอะไรยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ กลุ่มประมงพื้นบ้านก็ยังเล็กอยู่นะ
ค่ะ
ก็ทำกันกลุ่มเล็กๆอยากให้หน่วยงาน ของตำบลนะครับนะ
ค่ะ
เทศบาล อะไรก็มาช่วยผลักดัน แหล่งท่องเที่ยวตรงนี้
อืม อืม
อย่างน้อยเราก็ได้ขยายแล้วก็เปิดกว้าง
ค่ะ
ให้ประชาชนนักท่องเที่ยว
อืม
รู้จักแหล่งท่องเที่ยวที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ครับผมเชื่อว่าที่นี่ สวยไม่แพ้ที่ไหนครับผม
ค่ะ
ยังคงความธรรมชาติอยู่
ค่ะ
เต็มร้อยครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นก้าวเล็กๆที่เริ่มต้นแต่ว่าจริงๆแล้วอนาคตมันก็ต้องเป็นก้าวสำคัญของที่นี่เนาะ
ครับผม ครับผมครับ
ค่ะอย่างจริงๆแล้วอย่างเงี้ยพี่อาร์มทำ คนเดียวหรือว่าทำแค่กลุ่มเล็กกลุ่มย่อยเนี่ยมันก็อาจจะแบบว่าขับเคลื่อนได้ช้าหรืออาจจะไม่ได้ดี
ครับผมครับ ครับผม
ตรงนี้มีส่วนร่วมมีใครมาช่วยสนับสนุนอะไรยังไงบ้างไหมคะตรงนี้
ตอนนี้ก็มีนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งใส มาช่วยสนับสนุนนะครับผมอยาก้ให้เข้ามาช่วยสนับสนุนครับผม
โอ ค่ะค่ะ
เพื่อจะ ทำให้ศรีชนบ้านเราหรือ เขาไปดำบ้านเรา เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวและก็มาเที่ยวกันเยอะๆครับ
ค่ะวันนี้เห็นว่านายกมาลงพื้นที่ด้วยเดี๋ยวเราไปคุยกับนายกดีกว่าว่ามีแผนอะไรยังไงในการช่วยที่จะผลักดันการท่องเที่ยวที่นี่กันเนาะ
ใช่ครับผมครับ ใช่ครับผม
ค่ะ
ครับผมครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะนี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี่ครับสวัสดีครับ ก็
นายกแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ เจตนันท์ใสเกลือนะครับเป็นนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งใส อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ พื้นที่ของตำบลทุ่งใสเนี่ยนะครับ บริบทของพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ74ตารางกิโลเมตรนะครับ มีประชากรก็ร่วม 11,000 กว่าคนนะครับ แล้วก็เขตการปกครองนี่แบ่งออกเป็น8หมู่บ้านนะครับ ของตำบลทุ่งใส จะมีพื้นที่เป็นที่ที่เชิงเขาแล้วก็สลับกับที่ราบแล้วก็จะมีทรัพยากรที่สำคัญอีกที่หนึ่งก็มีพื้นที่ที่ติดชายฝั่งทะเลภาคฝั่งตะวันออกนะครับของอ่าวไทยเนี่ยครับ พื้นที่บริเวณชายฝั่งชายหาดทะเลเนี่ย รวมๆก็น่าจะประมาณความยาวเนี่ย6 กิโลเมตรนะครับตั้งแต่หมู่ที่1บ้านฝ่ายท่าตำบลทุ่งใสเนี่ยครับชายหาดเนี่ยยาวตลอดแนวมาจนถึงหมู่ที่8บ้านบางปอนะครับตรงนี้
ค่ะ
นอกเหนือจากการทำอาชีพเกษตรปลูกพืชสวนพืชไร่เป็นหลักนะครับในการดำรงชีพของชาวบ้านแล้ว พื้นที่ที่ติดกับชายฝั่งทะเลเนี่ยก็ยังมีการประกอบอาชีพประมงพื้นบ้านดังที่เราจะได้เห็นเนี่ยครับเป็นเรือของประมงพื้นบ้าน
ค่ะ
ทีนี้ประมงพื้นบ้านที่ทำกันอยู่ก็เป็นลักษณะของออกเช้าเย็นกลับหรือว่าออกค่ำเช้ากลับหรือไงนะครับแต่ทีนี้ก็เกิดกลุ่มอาชีพใหม่เป็นอาชีพเสริมนะครับดังที่ทางน้องอาร์มแล้วก็มีอีกหลายๆกลุ่มของทุ่งใสดำเนินกิจกรรมอยู่นะณตอนนี้ก็เป็นการออกให้บริการนะครับเรือ ที่ทำประมงพื้นบ้านเนี่ยครับ ปรับปรุงแล้วก็ทำเป็นเรือที่ออกไปพานักท่องเที่ยวนะครับไปตกหมึกหรือว่าตกปลา นะครับได้ไปชมธรรมชาติแล้วก็ไป สามารถทำกิจกรรมที่จะตกปลาเองตกหมึกเองได้ประกอบอาหารบนเรือได้นะครับตรงนี้ก็เริ่มต้นก็มีตอนนี้น่า จะหลายๆกลุ่มแล้วนะครับของทุ่งใสเนี่ยตรงนี้มีก็เป็นอาชีพเสริมของประมงพื้นบ้าน แล้ววันนี้ในการส่งเสริมนะครับสนับสนุนของเทศบาลเนี่ยที่ทำอยู่ก็เป็นการส่งเสริมและโปรโมทประชาสัมพันธ์นะครับให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักนะครับกับกลุ่มเหล่านี้ เทศบาลได้ทำเพจส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ทำแผนที่การท่องเที่ยวนะครับแนะนำไม่ว่าจะเป็นร้านค้าที่พัก นะครับแล้วก็กลุ่มประมงพื้นบ้านนะครับตอนนี้ทำเรื่องประชาสัมพันธ์อยู่นะครับแล้วต่อไปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะสร้างความเข้มแข็งกับทางกลุ่มเนี่ยให้เขาได้รวมกลุ่มกันแล้วก็เราจะมากำหนด แนวทางทิศทางร่วมกันทีนี้เทศบาลก็อาจจะมีส่วนของการอุดหนุนเพิ่มเติมนะครับในการรวมกลุ่มกันตรงนี้
ค่ะ
นะครับก็อยากจะประชาสัมพันธ์เชิญชวนไปทุกท่านที่รับฟังรายการอยู่นะครับมีโอกาสก็มาท่องเที่ยวทุ่งใสนะครับยินดีต้อนรับขอบคุณครับครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นทิศทางแล้วก็แนวทางที่ดีเลยนะคะที่ส่งเสริมให้ชาวบ้านในพื้นที่เนาะ
ครับ ครับ
มีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยรู้จักอำเภอสิชลมากขึ้นเพราะว่าที่เนี่ยสวยงามมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นภูเขาหรือว่าทะเลอย่างที่เราอยู่ตอนนี้
ครับ ครับครับ ครับ
นะคะค่ะแล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทั้งพี่อาร์มแล้วก็นายกนะคะวันนี้ที่มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษให้กับทางรายการของเราขอบคุณค่ะ
ข อบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าวันนี้นะคะจุใจสุดๆเลยค่ะพาคุณผู้ชมมารู้จักพื้นที่ตรงนี้นะคะรวมถึงไปตกหมึกแล้วก็เรื่องของการผลักดันการท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วยว่าจะมีความเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาติดตามอีกครั้งหนึ่งว่าเอ๊ะ3 เดือนหรือ6 เดือนหรือปีหนึ่งข้างหน้าที่นี่จะเป็นอย่างไรเรา เราอาจจะไม่ได้มาแบบง่ายๆแล้วต้องจองคิวยาวไปถึงเดือน2เดือนก็ว่าได้เลยนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นเนาะ
ครับ
สำหรับวันนี้ค่ะรายการนะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมนะคะวันนี้ดิฉันพร้อมทีมงานรวมถึงแขกรับเชิญต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ